สวัสดีครับ ผมนายสุจินต์ ดาฉาวนะครับครูประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้นะครับจะมาเรียนรู้นะครับนะฮะการเรียนการสอนในรูปแบบของคณิตศาสตร์นะครับ การนับนะครับจำนวนนับหนึ่งถึงห้าและศูนย์นะครับผมนะฮะ จำนวนนับนะครับก็จะเป็นนะครับเป็นเลขอาราบิกนะครับเป็นการนับ ง่ายๆนะครับของเด็กๆนะครับนะฮะในช่วง เตรียมความพร้อมนะครับในช่วงแรกๆนะครับผมนะฮะ โดยที่เรานะครับจะใช้บัตรภาพนะครับและก็สิ่งที่มันเป็น ใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะครับ รูปภาพต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรภาพนะครับบัตรภาพที่เราใช้กันนะครับจะเป็นรูปสัตว์นะครับผมนะฮะ หนึ่งโดยการใช้บัตรภาพนะครับผมนะฮะแสดงจำนวนหนึ่งนะครับผมนะฮะอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปกระต่ายหนึ่งตัวนะครับรูปรถ หนึ่งคันนะครับแล้วก็รูปทุเรียนหนึ่งลูกนะครับอันนี้คือการใช้ วิธีการชูภาพนะครับ หรือเราจะใช้บัตรภาพต่างๆนะครับบัตรภาพที่เราใช้กันอยู่นะครับโดยเฉพาะนะฮะอันนี้เป็นเต่าเราก็จะบอกว่าเต่ากี่ตัวลูกนะครับผมนะฮะเราก็จะบอกนักเรียนว่าอันนี้เต่าหนึ่งตัวนะครับผมฮะโดยที่ให้นักเรียนนะครับรู้สึกมีความจำนะครับทางด้าน การมองภาพนะครับว่ามีเต่ากี่ตัวนะครับหรือ นะครับ การใช้รูปผลไม้นะครับโดยการใช้รูปอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับโดยจะ การยกตัวอย่างนะครับนักเรียนครับอันนี้สตรอเบอรี่นี้มีกี่ลูกครับลูกนะครับนักเรียนก็จะบอกว่าอันนี้มีสองชิ้นนะครับมีสองลูกนะครับมีสตรอเบอรี่สองนะครับนะฮะก็จะบอกให้นักเรียนนะครับโดยการที่เรากำหนดนะครับ เริ่มจาก การนับ นะครับง่ายๆก่อนนะครับ คือหนึ่ง ทีละหนึ่งขั้นตอน เลขหนึ่งนะครับลูกอันนี้หนึ่งนะครับสัญลักษณ์เลขหนึ่งนะครับเป็นอย่างไรนะครับเช่นผลไม้นะครับอันนี้แอปเปิลหนึ่งลูกนะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเป็น เลขอาราบิกนะครับด้านขวามือจะเป็นเลขไทยนะครับโดยการสอนที่ให้นักเรียนเรียนรู้ไปด้วยว่าเลขอาราบิก หนึ่ง มีอะไรบ้างนะครับอันนี้หนึ่งอาราบิกนี่หนึ่งไทยนะลูกนะครับผมนะฮะต่อไปนะครับผมนะฮะ ต่อไปนะครับ การแจกบัตรเลขศูนย์ นะครับให้นักเรียนได้รู้ว่าเลขศูนย์เนี่ยค่าเลขศูนย์เนี่ยเลขศูนย์มีลักษณะเป็นยังไงก็คือลักษณะเป็นกลมๆโดยการ ใช้วิธีการ ใช้ไข่ นะครับ อันนี้ไข่เป็นลูกกลมๆนี่คือเลขศูนย์นะลูกนะครับผมนะฮะในการอธิบายให้เด็กๆนะครับผมนะฮะได้ เรียนรู้นะครับแล้วก็เอา อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อไปนะครับผมนะฮะก็จะเป็น เลขสองเลขสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่อยๆขยับขึ้นไปแต่ละ รูปแบบรูปแบบรูปแบบนะครับ อันนี้การใช้รูปสัตว์นะครับ อันนี้เป็นรูปแมวนะครับ แล้วก็รูปสุนัขนะครับ สุนัขมีกี่ตัวนะครับ แมวมีกี่ตัว เราก็จะบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แมวมีสี่ตัวนะครับ สุนัขมีกี่ตัวลูก ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็จะเป็นรูปสุนัขห้าตัวนะครับ การเรียนรู้นะครับในบทบทที่หนึ่งนะครับ การนับ หนึ่งถึงห้า และก็ศูนย์นะครับผมนะฮะ การที่ให้นักเรียนจำนะครับ โดยเฉพาะการใช้บัตรภาพนะครับ การให้ให้เห็นภาพสามมิตินะครับ โดยที่ใช้อุปกรณ์รอบตัวนะครับ แล้วก็พยายามนะครับปลูกฝังให้เด็กๆนะครับ เริ่มเรียนรู้นะครับ และก็จำนะครับผมนะฮะในสิ่งต่างๆนะครับ เอาแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็ศูนย์ก่อนนะครับ ในบทเรียนแรกๆนะครับ ครับผมนะฮะผมนายสุจินต์ ดาฉาวนะครับ ครูประจำ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ